สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนครับ มื้อนี้ อ่า อ.พลมีโอกาสได้มาวัดแม่ย่าซอม เป็นวัดของแม่นางสิริพร เพิ่นมาสร้างมาแปลงไว้ เคยมาเทื่อหนึ่งแล้ว บัดนี้มานั่งเว้ากับย่านี่ล่ะพี่น้อง มานั่งเว้ากับย่านี่ล่ะ มาเว้าความทุกข์ให้เพิ่นฟัง แล้วก็ อั่น เว้าง่ายว่ามาขอความเมตตาเนาะจากเพิ่น ขอโชคขอลาภจากเพิ่นนี่ล่ะ ก็สมหวังกลับไปอยู่เดะ เอ้อ ก็บ่คิดว่าย่าสิเหลือโตนคักปานนั้น ก็เลยว่าคันมีโอกาสลูกสิกลับมาอีกเด้อย่าเอ้ยซั้นดอก ก็ได้มาอีหลีพี่น้อง อืม นอนโลด นอนโลด ก็ได้มาอีหลีพี่น้อง มาแล้ว บัดนี้ก็สิมานั่งเว้ากับย่าคือเก่านั่นล่ะ อืม มาทุกข์มายากแท้ผู้ข้า ยามใดสิโด่งสิดังสิมีชื่อมีเสียงนำเขาเพลงย่าเอ้ย
มีชื่อมีเสียง
อืม
เอ้ย
ยามใดสิมีเงินเฮ็ดเพลงตั้งหลักปักฐาน
สิโด่งสิดังพอได้อยู่ตา
มาพึ่งย่าเดะนี่ มาพึ่งบารมีย่า มาขออาศัยไพพึ่งบารมีย่า ก็เมตตาลูกหลานแหน่เด้อ เนาะย่า สมคิดฮอดคิดถึงอยากมาหาแหน่พู้นน่ะ นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยใส่ พี่น้องเบิ่งแหน่ ขนคิงลุกนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยใส่พู้นน่ะ เมตตาหลาย ย่า ย่าเพิ่น เพิ่นเป็น อ่า จิต จิตย่าเพิ่นเมตตาอยู่ดอก มาเที่ยวที่แล้วเทิงไอ้ไข่เทิงย่า ย่าให้ข้างล่าง ไอ้ไข่ให้ข้างบน อืม เพิ่นเมตตาอยู่ เพิ่นรู้โตน เอ้า บัดนี้สิพาพี่น้อง อ่า พาพี่น้องมาเสี่ยงโชคนะครับ มาเสี่ยงโชค อ่า ต้องเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้โชคนำกัน พาพี่น้องมาเสี่ยงโชคนะครับ อืม พาพี่น้องมาเสี่ยงโชค โอ้ย ต่อโชคเด้เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นเย็น แม่นอีหลี ไปเข้าห้องน้ำ เอา
เพราะเขายากอยู่
ทางที่เราเข้ามานั่นย่างตรงมาเรื่อยเรื่อยน่ะ
เพิ่นเป็นเมตให้โชคให้ลาภเพิ่นลิโตนชาติ
อ๋อ เพิ่นให้ตั่ว เพิ่นหลุโตนอยู่
ทุกข์ยากสิย่าเอ้ยบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนคือ อยู่อุตสาหะปะโน หาอยู่หากินหาคน
ย่างตรงมาเรื่อยเรื่อยย่างจากทางเราเข้ามานั่นล่ะบ่ต้องเลี้ยวไสนั่นย่างตรงมาเรื่อยเรื่อยแล้วสิเห็นย่าซอมอยู่ขวามือเนี่ย ผู้นั่งอยู่เทิงนี่ล่ะ
เสียงโมก็เสาเสา ตกให้ไว้
อ่านี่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 
ปัญญา
อืม ขอโชคนำย่าเด้อบัดนี้ย่าเอ้ย เอาให้โชคนำกัน <laughs> พู้นน่ะพระเอกป้าก็ง่วงนอน น้องชายก็ง่วงปานใดก็พามาญ้อนคิดฮอดย่าญ้อนอยากมาหาย่าว่าได้มาทางพี้แล้ว นี่พี่น้อง เอามาเราบัดนี้ ย่าเอ้ยขอสามตัวตรงตรงโลดเด้อย่าเด้อ โปรดภัยขอสามตัวตรงตรง เอาลูกแรกเนาะ ลูกแรกขอเป็น หลักหน่วยเนาะย่าเนาะ หลักหน่วยเด้อ หลักหน่วยท้ายรางวัลที่หนึ่ง ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งอันนี้ขอเป็นหลักหน่วยก่อนเด้อย่าเด้อ มาพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเลขหยัง เอา คือหายล่ะ แสดงว่าย่าให้จับใหม่ เอาขอสามตัวเด้อย่าเด้อ ขอสามตัวสุกมือใส่ สิเป็นตัวใดก็สุกมือใส่ อืม สามหกซั้นบ่ย่าอ๋อ เอาใหม่เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่เนาะ คลิปนี้ปิดไว้ก่อน